ท่านประธานที่เคารพ กับผมครูมานิตสังพุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย ผมเองก็เป็นเจ้าของญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณา มีมติ ให้มีความรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนนิสิตและนักศึกษา แต่ แนวทางของผมนั้นได้ เสนอ มตินี้ ส่งไปยังรัฐบาล โดยตรง ผมฟังอยู่เมื่อวาน แล้วก็ในช่วงเช้า ก็มีความหลากหลาย ของผู้ที่จะ อภิปรายในมิติต่างๆ ทั้งเรื่องสิทธิเรื่องเสรีภาพ แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วหลายท่านก็บอกว่าส่งให้รัฐบาล หลายท่านก็บอกว่าให้กรรมาธิการพัฒนาการเมือง หลายท่านบอกว่าให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญ เกิดขึ้นมาใหม่ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับ ว่าผมนั้น ยังยืนครับ ที่จะส่งให้รัฐบาล โดยตรง เหตุผลของผมมีไม่มากหรอกครับ ประเด็นที่หนึ่ง เหตุการณ์ในขณะนี้นั้น มันเหตุการณ์กำลังร้อน แรงทีเดียว แล้วผมกลัวว่า มันจะลุกลาม ไปมากกว่านี้ ท้ายที่สุดแล้วจะเอาไม่อยู่ ผมมองว่าการตั้งกรรมาธิการเนี่ย ไม่ใช่ผมไม่เห็นด้วยนะ ในหลายๆเรื่องและทุกเรื่องผมก็สนับสนุนในการตั้งกรรมาธิการ แต่ผมคิดว่ากับเรื่องนี้ กับการนี้ น่าจะสายไป เพราะผมไม่เคยเห็นกรรมาธิการไหนทำงานเสร็จภายในสามวัน สามเดือน สองเดือนที่เกี่ยวกับเรื่องสำคัญสำคัญ เมื่อวานผมก็ได้อภิปรายไปว่า คณะกรรมาธิการวิสามัญในการศึกษา แก้ไขรัฐธรรมนูญ จากวันนั้นมาถึงวันนี้สี่เดือนแล้ว ก็ยังไม่เห็นหน้าเห็นหลัง ยังไม่รู้ทิศทางเลยว่าจะเอากันยังไงจะไปกันยังไง ประเด็นที่สอง เรื่องนี้ ถ้าตั้งกรรมาธิการผมก็คิดว่าท้ายที่สุดบทสรุป ก็คือนำไปสู่ รัฐบาล มันเสียเวลากับการนั่งการประชุมนี่เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ไม่ได้เสียเวลาอย่างเดียวท่านประธาน รัฐบาลหรือสภาอย่างนี้เราเสียงบประมาณด้วย เพราะการประชุมของกรรมาธิการวิสามัญ ต้องเสียค่าประชุมทุกครั้ง เสียเงินค่าใช้จ่าย ประเด็นที่สาม กรรมาธิการพัฒนาการเมืองนี่ก็สามารถที่จะเรียกข้อมูลเรียกน้องๆเรียกหลายคนเข้ามา ได้เลย กับเรื่องนี้เพราะสภาได้รับทราบปัญหาแล้ว ข้อที่สี่ที่เป็นประเด็นสำคัญ หลายเรื่องในสภาแห่งนี้ เราลงมติกัน ที่ส่งเรื่องราวต่างๆในการพิจารณา แล้วก็ส่ง ไปยังรัฐบาล ก็ยังไม่เคยเห็นรัฐบาล ได้แก้ไขปัญหาเป็นรูปธรรม ส่งกลับมายังสภา มาชี้แจงฝ่ายนิติบัญญัติว่าเรื่องที่คุณเสนอไปเนี่ยรัฐบาลได้ทำแล้วนะ ได้ดำเนินการมาแล้วนะ ผลออกมาอย่างนี้ ประสบผลสำเร็จอย่างนี้สภามีอะไรจะท้วงติงสภามีอะไรจะสอบถามเราก็ยังไม่เคยเห็น วันนี้ปัญหานี้นี่พรรคเพื่อไทย เราเห็นว่าเป็นปัญหาสำคัญยิ่ง เพราะ เราไม่อยากเห็นน้ำผึ้ง หยดเดียว ไม้ขีดไฟก้านเดียว แล้วก็จะลุกลาม เรากลัว เวลา เป็นเงื่อนกำหนด ที่เอาไม่ทัน ท่านประธานเห็นไหมฮะ เมื่อเช้า ผมดูข่าว เลขาสมช พลเอกสมศักดิ์ รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช อันนี้เอ่ยชื่อได้ครับผมไม่ได้พูดให้เสียหาย ท่านได้ยืนอยู่บนโพเดียม แล้วท่านก็ได้แถลงว่าการต่อพระราชกำหนดฉุกเฉิน ต่ออีกหนึ่งเดือน เพื่อควบคุมไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยไม่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมือง บังเอิญนักข่าวถามว่าท่านครับ แล้วไอ้ที่โดนจับ เกี่ยวกับเรื่องการเมืองที่ผ่านมา ท่านก็ตอบชัดเจน อันนี้ผมรับผิดชอบนะครับเพราะผมเป็นคนลุกขึ้นพูดในสภา ท่านพูดชัดเจนให้ข่าวว่าก็เป็นเรื่องที่ผ่านมา เป็นเรื่องของข้อกฎหมาย นี่จะเริ่มนับ ตั้งแต่ฉบับนี้เป็นต้นไปเห็นไหมครับ ความต่างเรื่องเดียวกัน สองมาตรฐานเกิดขึ้นชัดเจนก็เพราะเมื่อวานสภาแห่งนี้ ได้ร่วมกันอภิปราย ได้ชี้ให้เห็นปัญหา ผมจึงบอกว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทย หรือเพื่อนผู้แทนทุกพรรค เราเปรียบเสมือนโซ่ ข้อกลาง ที่นำเอาปัญหาที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ ที่จะเอาปัญหาของน้องๆเนี่ยมาสู่ในสภา แล้วก็ส่งเสียงไปยังฝ่ายนักปกครอง ฝ่ายผู้บริหารก็คือท่านนายกรัฐมนตรี ให้ท่านได้ทราบแล้วท่านก็จะได้แก้เอง ถ้าไม่อย่างนั้น ก็อาจจะมีคนในรัฐบาลออกมาให้สัมภาษณ์เวลานักข่าวถาม ว่าเรื่องนี้เป็นยังไง ก็ตอบง่ายครับ อันนี้ผมตอบแทนรัฐบาลได้เลยบอกว่าเรื่องนี้โยนให้กรรมาธิการวิสามัญก็ตั้งกันมาแล้วก็ได้ศึกษากันอยู่ตอนนี้ให้ใจเย็นๆนิดนึง ผมจึงไม่เห็นด้วย ผมคิดว่าอย่างน้อยๆ รัฐบาลจะได้คุย หรือได้ดิวโดยตรง กับกลุ่มที่กำลังเรียกร้อง ว่าเรื่องนี้ได้ เรื่องนั้นไม่ได้ เรื่องนี้ได้เรื่องนู้นไม่ได้ เพราะผมเห็นหลายหลายเรื่อง ที่รัฐบาลลงมาดิว แม้กระทั่งมาหาสื่อ มาหาช่องทีวีก็ลงมาดิวเอง หลายหลายเรื่องที่ทำเนียบก็ดิวมาเยอะแยะ เรื่องนี้ผมว่าไม่เกินความใฝ่ฝันของผม ไม่ได้เกินความตั้งใจ ของรัฐบาลถ้ารัฐบาลมีความตั้งใจกับการแก้ปัญหาในเรื่องนี้ เพราะผมฟังน้องๆนี่ ที่มาจากตัวแทนนิสิตนักศึกษามาเป็นผู้แทนในวันนี้นี่ ไม่ใช่เขาไม่มีเหตุผลทุกคนล้วนแล้วแต่มีเหตุผล ที่ไปเดินเรียกร้องก็มีเหตุผลเพียงแต่ว่าผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนั้นจะไปให้คำมั่นสัญญาให้เหตุผลเขาอย่างไร ผมจึงยังยืนยันครับ และผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยของผมวันนี้ คงที่จะมีแนวคิด เหมือนผมครับ ส่วนพรรคอื่นนั้นผมไม่กล้าก้าวล่วง นะครับแต่ผมเองนั้นผมยังยืนยัน ว่าผมยังเห็นด้วย มันเป็นเรื่องด่วนต้องส่งไปให้ เจ้าของเรื่องที่เขาเรียกร้อง โดยตรงได้พูดจา ได้ปราศัยกัน มันถึงจะสงบมันถึงจะยุติในระดับหนึ่ง ถ้าเอาแต่ฝ่ายนิติบัญญัติจริงอยู่ เราเป็นหน้าที่ในการแก้ปัญหาแต่เรื่องนี้ผมว่าเกินเลยครับ เกินที่ฝ่ายนิติบัญญัติจะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เพียงแต่เรา นำมิติต่างๆมานำเสนอในสภาฉะนั้นผมยังยืนยันครับ ว่าผมเอง ยังลงมติส่งให้รัฐบาล แต่เรื่องนี้ ไม่ใช่ไม่เห็นใจน้องๆเห็นใจและก็เข้าใจแต่ผมกลัวว่าถ้าทำวิธีการอื่นมันจะช้าไปครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ